วันนี้เราก็จะมาชมการปล่อยพ่อแม่พันธุ์นะคะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ ก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกอ๊อดเราออกมา ลูกกบเราออกมา ไข่เรา มันอาจจะติดเชื้อก็ได้ ก็เลยฆ่าเชื้อก่อนนะคะเพื่อนๆ ประมาณสัก 5 นาทีพอค่ะ แล้วก็ถ่ายน้ำทิ้งแล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปได้เลย อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ประมาณ 10 คู่ ในบ่อที่เราขัดแล้ว แล้วเราก็จะแช่น้ำยา อันนี้กำลังปล่อยน้ำออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกของเรา ปีที่แล้วเขายังเดินให้เราขี่ ยังขี่คอเราอยู่เลย ปีนี้เขาเดินตามเราได้แล้วนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันมาเยอะๆ นะคะ